สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆลุงป้านาอาทุกท่านนะครับ มาอยู่ผมจากช่องผกาFree day นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็พวกผมมากันทั้ง3คนนะครับ ก็จะมีพี่โดนะครับทุกคน
ครับสวัสดีครับจากช่องโด้เด็กดอยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ผมได้มากับพี่เดอร์อีก คนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ พวกผมถ้า3คนก็จะออกไปตามหาผาดำมานะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่ได้เคยมานะครับทุกคนก็ป่าที่นี่ก็เป็นป่าลึกนะครับ ซึ่งก็ไม่มีน้ำนะครับทุกคน
เราต้องเตรียมน้ำมาเองครับแบกน้ำมาเองครับเพื่อไป
ใช่
ประกอบอาหารในมื้อค่ำวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เราจะออกเดินทางก็4 โมงแล้วนะครับ
ใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวพอผมถ้า3คนก็จะออกไปตามหาผาดำกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว let's go นะครับ ก็ถือว่ารกมากๆนะครับพี่วินเพื่อน รกไหมพี่
รกมากเลยครับ
ที่นี่ก็ เป็นป่าที่ ป่าลึกทึกมากๆนะครับทุกคน มีแต่ ไม้ไผ่ก็มีต้นไม้ก็มีนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็ลมมาก็ ค่อนข้างที่จะเย็นทีเดียวแล้วนะครับทุกคน ส่วนพี่โดก็ เดินไป ข้างหน้าผมแล้วนะครับโอ้ย นี่ก็จะคือรูอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน
You love love you.
อันนี้ต้นผักหวานใช่ไหมพี่ นี่ครับต้นผักหวาน ก็จะมีหลายชนิดนะครับ ผักหวานในป่านะครับทุกคน นี่ครับ ต้นก็ขนาดสูงมากครับทุกคน เดี๋ยวไปต่อนะครับทุกคน รอด้วย โอ้ very so hot.
ฮอตอีหลี
<laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนผมรู้สึกผมจะเจอ รังของแมงมุมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่นะครับ รังของแมงมุมก็เขาจะสร้างเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่เลย นี่นะครับทุกคน มันสร้างแล้วว่ามันจะมี กองไม้ไผ่ นี่น่นอนนะครับทุกคนนี่นะทุกคน หายเลยนะครับทุกคน ดูหายแล้ว น่าจะปิดซ่อมไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่นะครับทุกคน รูมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะรูมัน เราจะไม่ รบกวนมาเยอะๆนะครับทุกคน ไปต่อ ทางเดินของ พวกผมก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทุกคน พวกผมทั้งสามคนก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับหน้าผาที่ พวกผมทั้งสามคนได้บอกกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวให้ไอ้เกลือส่งให้กูไว้ให้ก้อยไอ้เกลือ
นี่นะครับทุกคน โอ้สวยงามทีเดียวนะครับทุกคน
ไปตั้งตรงนั้นนะ ไปเลยนะครับเมื่อกี้
ระวังด้วยพี่
วางเด้อ ถ่ายดีนะ
ลมมาเย็นมากๆนะครับทุกคน เฮ้ย very so hot
หาฟืนเลย คอนเทนต์หาฟืน มันมืดแล้วมันถ่ายไม่สวยนะมันมืดก็มืดไปเลย
ตอนนี้นะครับทุกคน คืนนี้ก็เราก็จะพักผ่อน ข้างบนนี้แหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะหาฟืนนะครับแล้วก็จะหุงข้าวนะครับทำกับข้าวกินนะครับ มาเริ่มกันนะครับทุกคน วันนี้นะครับพวกผมทั้งสามคนก็ได้หาฟืนแล้วนะครับส่วนพี่เดอร์ก็ก่อไฟอยู่นะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ส่วนพี่โดก็ได้หุงข้าวแล้วนะครับทุกคน
ลงไปเตรียมไป โอเค
เดี๋ยว
โอเคพอ
ตอนนี้นะครับทุกคน
วิดีโอ ไม่มีนะครับ
พี่เดอร์ก็
วิดีโอนะ
ต้มแกงก็เสร็จแล้วนะครับแกงหม่าม่านะครับใส่ไข่ด้วยนะครับทุกคน
ที่ผม เข้ากล้องมาหรือเปล่าไม่รู้กดไม่ทันครับ ขอเข้ากล้องหน่อยได้ รอชมคืนนี้ว่าจะมี
มันยากมากเลย
ตอนนี้นะครับทุกคนพอผมทั้งสามคนก็ได้หุงข้าวก็ทำแกงก็เสร็จแล้วนะครับแกงหม่าม่านะครับใส่ไข่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันนะครับทุกคน นี่นะครับไข่นะครับทุกคน
ไข่อะไร ไข่ช้าง
กินเยอะๆนะพี่โด
ครับ เป็นดาวิมันไม่ได้สักด้านหลบปิงกันแล้วนะอีกแดงที่
อะไรเปรี้ยว น้องเปรี้ยวขอได้ไหม ตอนนี้นะครับทุกคนพวกผมทั้งสามคนก็ได้รับประทานอาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ใครเนี่ย
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนก็ดึกมากๆนะครับทุกคน ก่อนที่เราได้รับประทานอาหารเสร็จก็ได้พักผ่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มืดทึกมากๆแล้วนะครับทุกคน ก็คืนนี้ก็อากาศเย็นค่อนข้างที่จะเย็นทีเดียวนะครับทุกคน นี่นะครับได้ก่อไฟไว้หนึ่งกองนะครับทุกคน ก็คืนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนต้องขอนอนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับก็เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่วันที่2นะครับทุกคน ก็ผมก็ตื่นคนแรกนะครับทุกคนส่วนพี่โดก็ตื่นคนที่2นะครับส่วน พี่เดอร์ก็ยังไม่ตื่นเลยนะครับทุกคนนู่นเลยนะครับ <laughs> อากาศเย็นไหมเมื่อคืนพี่ชาย
อากาศเย็นมากครับ
<laughs> ถึงว่าหนาวเลยนะลมพับมานะ
ใช่เมื่อคืนลมพัดทั้งคืนเลย
แล้วก็เราก็ได้ก่อไว้ เมื่อคืนนะครับผมฟืนเบลอเลยนะครับก็ไม่ดับใช่ป่ะพี่
ไม่ดับไม่ดับ เช้านี้ไม่มีหมอกเลยวะ
ครับหนาว ตาเล่พลามา
โอเค
มานะครับแสงขึ้นแล้วนะครับทุกคน โอ้ ถ้าอยู่ตอนเที่ยงเนี่ยอากาศน่าจะร้อนมากๆครับทุกคน ผมก็ได้เดินมาเที่ยวนะครับทุกคน ตัวข้างล่างหน้าผาก็นู่นนะครับทุกคน นู่นนะครับ นี่เลย ก็พี่ๆ FC จะมาเที่ยวกันก็มาได้นะครับทุกคน บรรยากาศก็ดีมากครับทุกคนส่วนเมืองก็อยู่โน่นนะครับ นู่น แถวโน้นก็จะเป็นไร่นานะครับทุกคน
<laughs>
ก็ พอผมทั้งสามคนก็ได้ เดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคนก็ผมก็ พี่ๆก็ได้มา เที่ยวเล่นๆนะครับทุกคนก็มา ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ก็เมื่อคืนก็หลับสบายก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นทีเดียวนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์ให้พี่โดนะครับผม
ครับสวัสดีครับจากช่องโดเด็กดอยนะครับ
นั่นแหละครับแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่เดอร์ด้วยนะครับแล้วก็ผมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บายครับ
Let's go.